ที่เราจำเป็นจะต้อง คุยถึงสถานการณ์ปี ห้าสาม และ ห้าสี่ เพราะว่าสถานการณ์นี้เกี่ยวเนื่องมาถึงเหตุการณ์ในปัจจุบันด้วยใช่ไหมคะ ถ้าตอนนี้ถ้าตอนนี้
ครับใช่
มีหลายๆฝ่ายดิฉันได้ยินเสียงของคนที่ดังมาว่าควรที่จะสร้างรั้วที่ปราสาทตาเมือนธมเนี่ย ท่านพลโทกนกมีความเห็นยังไงคะ
มันก็น่าจะกลับไปสู่ในรูปแบบเดิม
อืม
นะครับแต่วิธีการทำเนี่ยอ่า มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์
อืม
แล้วก็ เราจะ ทำกัน ในตอนไหนทำแบบไหน
อืม
นะครับผมว่าทำได้
อืม
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ค่ะ
นะครับ
คุณคุณจตุพรคิดว่าใครจะควรจะตัดสินใจเรื่องนี้ตอนนี้เพราะตอนนี้เรายังไม่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
แล้วเขาจะ
ก็รักษาการนายกรัฐมนตรี
คุณภูมิธรรมเหรอคะ
ถูกต้องทีนี้เนี่ยปัญหาก็ คือมันมีภายใต้เงื่อนไขนี้นะ
อืม
ก็คือหมายความว่าทางฝั่งกัมพูชาเนี่ย
อืม
เขาขีดเส้นตายว่าถ้ามาสร้างเนี่ยนะครับสร้างรั้วเนี่ย
อืม
เขาจะทำสงครามเขาจะนำรบเอง
อืม
ทีนี้ฝั่งไทยเนี่ยนะครับพอมันนิ่งเฉยมัน เอาละอ้างวุฒิภาวะยังไงก็ได้แต่ว่ามันมันมันทำตัวเหมือนคนขี้ขลาดไม่ได้แต่ว่าเราก็ไม่ใช่คนที่กระหายสงคราม
อืม
ปัญหาก็คือว่าจะทำอย่างไรให้กลับไปที่จุดเดิม
อืม อืม
นะครับไม่ฉะนั้นก็ต้องมีมาตรการที่เห็นได้อย่างชัดเจน
อืม
เพราะในแต่ละวันมันมีแต่เรื่องนะกระทบกระทั่งอาจจะเป็นสีสัน แต่ว่านะครับมันจะกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวในอนาคต
อืม
ผมก็วาดหวังกันว่าเนี่ยนะครับการปักปันนะครับโดยเฉพาะการทำรั้วความจริงก็เหมือนรั้วชั่วคราวอยู่แล้วแหละของเดิม
อืมเพราะว่ามันก็จ้างจากไม้เนาะแล้วก็มีลวดหนาม
นะครับแต่ว่า ไม้แล้วก็ลวดหนาม
อ๋อ
นะครับแต่ว่ามันสามารถควบคุมมันเห็นได้ชัดว่าใครเป็นเจ้าของ
ค่ะ อืม
นะครับแต่ว่าพอมันเปิดเนี่ยต่างก็ทำตัวเหมือนเป็นเจ้าของร่วม
อืม
มันก็เลยกลายเป็นปัญหาจนถึงปัจจุบัน